ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ เราจะมารีวิว รองเท้าวิ่งมาราธอนนะครับ เป็นตัวท็อปของญี่ปุ่นนะครับ อีกตัวหนึ่ง ASICS Gel Tarther Japan นะครับผม ตัวนี้ASICS Tarther Japan นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่ง มันจะมีสีขาวอีกตัวนะ สีขาว Tarther Japan เนี่ยจะมีขาวกลมขาวแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีออกใหม่นะครับ สีส้มนะครับ ลูกค้าบอก อยากได้มากนะฮะ เราก็เลยจัดมาให้ลูกค้านะครับ เป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะฮะ เรามาดูรายละเอียดรองเท้าเลยดีกว่า รองเท้าเนี่ย โปร่งโล่งสบายนะครับ ตามสไตล์รองเท้ามาราธอนอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนผ้าหนังกำมะหยี่นะครับ หนังกำมะหยี่ เหมือนหนังกลับอะตรงนี้นะฮะ มันเพิ่มความแข็งแรงให้ เวลาปลายเท้าเราไปชนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผ้าอย่างเงี้ยมันจะขาดไว นะฮะ รองรับระบบแรงกระแทกด้วย SPEVA นะครับ แล้วก็ ตัวโลโก้ ASICS นะครับ เป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ตัดด้วยสีทอง Tarther Japan นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของญี่ปุ่นเลยนะ นี่ ตรงนี้จะวัสดุเหมือนหนังกับเหมือนตรงข้างหน้าเท้าตรงเนี้ยนะครับ เป็นวัสดุเดียวกันนะฮะ ส่วนเท้าค่อนข้างแข็งแรงครับ แข็งแรงเลยล่ะครับ นะฮะ ตัวโลโก้ ASICS ตัวโลโก้ ASICS ตรงนี้จะเป็นสีทองนะ เนี่ยตรงนี้เป็นสีทองนะครับ พื้น insole รองเท้านะครับ ก็จะเป็น สีขาวนะครับ สีขาว นี่เลยสีขาว ตัวหนังสือจะเป็นสีทองนะครับผม รองเท้าตัวนี้มีความเบานะครับ เบา น้ำหนักเบามากนะฮะ เรามาดูตัวฝ่าเท้ากันเลยดีกว่านะครับ ฝ่าเท้าก็ยังเป็นปุ่ม สำหรับวิ่งมาราธอนนะ นี่เลย นะครับ ตรงแผ่น พลาสติกไฟเบอร์ตรงนี้นะครับ แข็งแรงมากนะครับ มันช่วยในการ balance นะครับ ระหว่างปลายเท้าและส้นเท้าในเวลาเราวิ่งนะฮะ นี่เลย เราจะเห็นระบบแรงกระแทกนะครับ ข้างหลังนะฮะ นี่ฮะ เป็นระบบเจลนะครับ สวยงามครับ เรามาดูอีกข้างเลยดีกว่า นี่ข้างเท้าด้านในก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผม สวยงามครับ รุ่นนี้สีจัดจ้านมากนะฮะ ใครใส่วิ่งมาราธอนก็เห็นแต่ไกลครับ วิ่งกลางค่ำกลางคืนวิ่งเช้ามืดนะฮะ ใน กรุงเทพเนี่ยชอบวิ่งเช้ามืดกันนะครับ ต่างจังหวัดก็ วิ่งกันเช้าๆหน่อยนะครับ รับรองได้เห็นมาแต่ไกลครับ ใส่รองเท้าสีนี้ แล้วบางคนเนี่ยก็จะสอบถามว่า เอ๊ะ มันต่างจากตัว Wave Emperor ญี่ปุ่นไหมอะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมเอา Wave Emperor ให้ดูนะครับ นี่เลย Emperor สีขาวนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ เป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งของ Mizuno เหมือนกันนะฮะ บางคนถามเอ๊ะ ตัวไหนมันหน้าเท้ากว้างกว่ากันนะครับ เนี่ยผมไปดูไซส์ 27.5 นะ ตัวนี้ก็ไซส์ 27.5 นะ ญี่ปุ่นทั้งคู่นะครับ เนี่ยดูหน้าเท้านะครับ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับ ตัว ASICS เนี่ยมันจะกว้างกว่านิดๆนะฮะ กว้างกว่านิดๆนะครับ กว้างกว่านะฮะ เนี่ย มันจะดูกว้างกว่าตรงนี้นะครับ นี่เลย ฉะนั้นบางคนเท้าบานๆก็ใส่ได้อยู่นะ แต่ว่ามันASICS เนี่ยตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะมีรุ่น CE อยู่นะครับผมหน้ากว้างมากๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะหน้าแคบกว่าหน่อยนะครับผม แต่ก็ตัวท็อปเหมือนกันครับใส่สบายนะครับ วิ่งไกลๆกันเลยนี่ เรามาดูพื้นเปรียบเทียบพื้นกันนะครับ พื้นจะคนละแบบกันเลยนะครับ การวางปุ่มการวิ่งนะฮะ นี่เลย พื้นรองเท้านะครับ ส้นเท้า เหมือนไม่ได้มารีวิว Tarther เลยครับเหมือนมารีวิวเปรียบเทียบให้ลูกค้าดู นะฮะ นี่ฮะ ตัว Tarther เนี่ยส้นเท้าจะกว้างกว่าด้วยนะครับ กว้างกว่าตัว Emperor นะฮะ เราดูอย่างเงี้ยเห็นชัดไหมฮะ ชัดนะ แต่ไซส์เท่ากันนะ อันเนี้ยไซส์ 27.5 เท่ากันอย่างที่ผมรีวิวให้ดูไป เมื่อกี้ ข้างเท้าด้านในนะครับ นี่เลย ความสูงของพื้นพอๆกันนะครับ นี่เลย แต่ตัว ASICS เนี่ยพื้นจะสูงกว่านะครับ พื้นจะสูงกว่านิดนึงนะฮะนิดนึงเราเทียบให้ดู สูงกว่านิดนึงนะครับ ก็ใครสนใจ รองเท้าวิ่งมาราธอนนะครับ ก็ inbox กันเข้ามานะครับ ที่ร้าน Sneaker Running Thailand นะครับ ก็วันนี้ นะครับ เราก็ขอจบการรีวิว รองเท้าวิ่งมาราธอนนะครับ ASICS Tarther Japan นะครับ สีส้มนะครับ สีออกใหม่นะครับผมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ